สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวบ้านหลังที่เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ บ้านหลังที่ 5 ใน 3 อาทิตย์นะคะ <coughs> ก็คือ เราไม่มีที่อยู่ ที่แน่นอนใช่ไหมเราต้อง ย้ายบ้านที่สวนเวเคชั่นบ้านพักต่างอากาศนั่นน่ะ ก็สี่หลังแล้ว แล้ววันนี้ย้ายตอนเช้าเป็นหลังที่ห้า เรามาดูกันว่าบ้านมีอะไรมั่งอันนี้เตียงนอนใหญ่ นะคะ ทีนี้จะได้นอนแบบอุ่นๆละคืนนี้คือ2-3 วันที่ผ่านมานอนในเต็นท์ก็จะหนาวหน่อย ก็มีบ้านสำหรับหกคนใช่ไหมหลังแรก แล้วหลังที่สองก็เป็นเล็กๆนะคะ ส่วนหลังที่สามก็เป็น บ้านเหมือนกันกลับไปบ้านอีกสำหรับหกคน เสร็จแล้วก็ย้ายมาเต็นท์เต็นท์2-3 คืนแล้ววันนี้ <coughs> คืนนี้เรานอนที่รอตเตอร์ดัมค่ะ มาดูบ้านพักที่รอตเตอร์ดัมกัน อันนี้คือเตียงนอนใหญ่นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นทางออก หน้าบ้าน มาระเบียงหน้าบ้านก็จะได้วิวนี้เลย นี่ เหลือเชื่อ อันนั้นคือวัดที่เคยมารีวิวตลาดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ได้มาอยู่ นี่คือสวนค่ะ นี่คือสวน เรามาอยู่นี้ วันนั้นที่หลงมารอตเตอร์ดัมจำได้ไหม แล้วแม่เหมียวก็ได้มาเดินตลาดแล้วก็ ที่วัดที่ church นั่นนะ แล้ววันนี้ได้มาอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเลย อันนี้สวนนะคะ ข้างหน้าเข้ามาในห้อง ก็จะเป็นทางเดินเนาะ มีที่แขวนเสื้อกันหนาว นะ เดินมาห้องนอนเมื่อกี้รีวิวไปแล้วขวามือนี้ ขวามือนี้ ทีนี้ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่นอนได้ เดี๋ยวเด็กๆก็จะเอาโซฟานี้นะคะ ยืดออกเป็นเตียงนอนห้องนี้ ก็ห้องนอนที่สองแล้ว เดินต่อมา ซ้ายมือ คืออันนี้คือ ห้องน้ำ ส่วนตรงนี้ เป็นห้องอาบน้ำใหญ่มาก
เดี๋ยวต้องไปล้างมือก่อน
เปิดไฟตรงไหน นี่
ตรงนั้นไง
สวัสดีครับ
ไม่
มีฝักบัว มีอ่าง มี ซิงค์แปรงฟัน ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่ ต่อมาห้องนี้อีก อันนี้เป็นห้องซักผ้า มีเครื่องซักผ้า มีเป็นห้องเก็บของจิปาถะแต่เราอยู่แค่2-3 อาทิตย์ก็ไม่ค่อยจำเป็น มา ฝั่งนี้ก็เป็นครัว เป็นครัวนะคะ ฝั่งนี้เป็นครัวละ มีตู้เย็น มีเครื่องทำความอุ่น เครื่องทำความร้อน ชั้นวางของ มีโต๊ะกินข้าว มีจานข้าวด้วยยืนยันว่ากินเพิ่งเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> นะ แล้วก็มีโซฟา มีทีวีนะคะ ตรงนี้เป็นระเบียง ให้ดูระเบียง นี่เราอยู่ชั้น 5 นี่ค่ะ ก็จะมองเห็นวิวเมืองรอตเตอร์ดัมอย่างนี้ นะคะ นั่นคือถนน ถนนออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆ นี่ค่ะ แล้ววันนี้ห่างออกไปข้างหลังตึกนี้ มีจอมอนิเตอร์ มีผับ มีบาร์นะ เดี๋ยวเอากลับกล้อง ห่างออกไปอีกนิดนึงนะคะ ก็มีมอนิเตอร์จอใหญ่เลยแหละ แล้วก็เขาดูฟุตบอลกันอะฉายฟุตบอล วันนี้ Feyenoord เตะ ไม่รู้เตะกับทีมไหนแต่ที่ stadium Feyenoord ซึ่งรอตเตอร์ดัมเขาก็มีทีมของเขาคือทีม Feyenoord เนาะก็นี่ค่ะ เราอยู่เนเธอร์แลนด์เข้าอาทิตย์ที่ 3 ย้ายบ้านทั้งหมด 5 หลังแล้วนะคะ การมาอยู่เมืองนอกแล้ว เราไม่มีที่อยู่ประจำหรือว่าไม่ได้พักโรงแรม มันจะค่อนข้างยุ่งยากลำบากเลยแหละ และยิ่งเมื่อคืนนี้โหดมันหามาก คือนอนที่อัมสเตอร์ดัม เพราะน้องแม็กซ์อยากจะไปดูไปร่วมพิธีวันรำลึกถึงทหารในสงครามโลกครั้งที่สอง ทีนี้ก็เขาน้องแม็กอะเขาอยากเห็น The King ของเนเธอร์แลนด์ไง ทุกปีก็เห็น ถ้าเราไปยืนที่แปลนที่ monument อะเราจะเห็นปีนี้น้องแม็กเขาก็อยากเห็นอีก เขาก็เลยไปกับแม่ โหดมันฮาจนไม่มีรถไฟมาเลย เดี๋ยวค่อยเล่าในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็ไป ที่ฮาเลมมาเพิ่งกลับมา เนาะก็จะประมาณนี้ อยู่เมืองนอกมันลำบากนะ ถ้าไม่มีรถ ถ้าไม่มีบ้าน แล้วเราอะ ตอนแรกเรากำหนดมาจะอยู่แค่3 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้ ก็เลื่อนไปอีก3 อาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ แต่เราอยู่ที่เนี่ย อาจจะไม่อยู่ทั้ง3 อาทิตย์เลยด้วยซ้ำนะ อาจจะมีย้ายไปไหนอีกต้องดู ก็คือว่า เขามีห้องนี้ให้10 กว่าวันมั้งแล้วจะมีคนไทยที่มาทำงานที่นี่ ซึ่งเขาจองห้องเนี้ยให้คนไทยแต่ตอนนี้ เขามีปัญหาเรื่องวีซ่า เขาก็เลยยังมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้อยู่ห้องนี้ แต่ถ้าเขามาแล้วก็ต้องให้เขาอยู่ เราก็จะไปอยู่ที่ไหนต่อก็ติดตามต่อไปการเดินทางใน6 อาทิตย์นี้เดือนกว่าๆเกือบ2 เดือน ย้ายบ้านมาแล้ว5 หลังครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สั้นๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสองหรั่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ